กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Market Build Set กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับโอเคพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะ นี่ฮะ เป็นสูตร craft ของต่างๆนะพวกนี้จะเป็นบล็อกทั้งหมดเลยนะนี่ฮะ อ่ามันเป็นบล็อกทั้งหมดเลย ก็มาเปิดดูในหน้าคู่มือดีได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มมาให้เรามา craft โต๊ะ craft ของ add-on ตัวนี้ก่อนนะ อยู่หน้าไหนแล้วเนี่ยอ่านี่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  โอเคโต๊ะ craft อันนี้จะไว้ craft ของตกแต่งใน add-on ตัวนี้นะครับ นี่ฮะก็มาเปิดดูได้ฮะ ตามนี้เลยแต่ผมจะไม่ได้ craft ให้ดูนะก็มาเปิดดูกันตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเคไป เริ่มจากของตกแต่งทั่วไปก็คือเอาไว้ทำพวกหน้าร้านนะฮะแบบหนึ่งฮะเดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างไว้หน่อยแล้วแต่ขอเปิด game mode หน่อยดีกว่าจะให้บินขึ้นไป สร้างง่ายๆฮะ อันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะไอตัวหลังคานี่ฮะเห็นไหม โอเคก็ลองมาสร้างได้อันนี้ก็เป็นหลังคาด้านข้าง เนี่ยคือเราก็มาตกแต่งเองได้นะ นี่อ่ะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่กันฝน นี่ครับ โอเค อ่านี่ประมาณนี้เอ้ยดูดิ เหมือนร้านไทยเลย <laughs> โอเคอะ เดี๋ยวมาแปะฝั่งนี้อีกสักฝั่งหนึ่งอุ้ยลอยขึ้นไปดู โอเคนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะก็สวยดีนะ ส่วนเสาก็วิธีใช้งานก็ไม่ได้ยากฮะก็วางไปอย่างนี้เลย โอเคประมาณนี้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้มันแปะด้านข้างตรงนี้ได้ไหมอ๋อตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ฮะโอเค เฮ้ยไม่แย่เท่าไหร่ อ่านี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบธงติดหน้าร้านหรือทำนองนี้ฮะนี่ฮะ อุ้ยมันซ้อนกันได้ด้วยนะเนี่ย เวลาแปะก็เล็งดีๆหน่อยฮะอุ้ย <laughs> ขาดมาไง โอเคนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเฮ้ยดูดีเลย เหมือนราวตากผ้า <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์หน่อยนะเคลียร์ แล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกนี่ฮะเป็นพวกแบบเตาปิ้งยงปิ้งย่างแล้วก็มีเหมือนที่รองน้ำฝน อะไรทำนองนี้ นี่ฮะ อ่าเฮ้ยอันนี้มันติดแบบพวกอันนี้ป่ะ อ๋ออ๋อมันติดอย่างนี้มันติดอย่างนี้ เฮ้ยแต่มันดูลอยๆอ่ะมันแปะตรงไหนอ่ะ ให้ดูแบบไม่ลอยอ่ะ อืมมันลอยอ่ะ ลอยจริงด้วย โอ้โหลอยขึ้นไปนู่น อืมมันมันลอยอ่ะไม่รู้จะแปะยังไงให้ดูแบบติดอ่ะ อืมเอาเป็นว่าธงมันหน้าตาประมาณนี้อ่ะนี่อุ้ย ผู้ผิด <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูธงสามแบบ ปึ๊บปึ๊บอ่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็ เตา แล้วก็นี่ก็เตา เหมือนจะย่างไม่ได้ปะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอ ลองเทสเอาเนื้ออะไรมาใส่สักหน่อย ไม่ได้นะย่างย่างไม่ได้ฮะเป็นแค่ของตกแต่งหมดเลยนะเนี่ย ถ้าใครอยากเอาไปทำเป็นแบบยังไงอะพวกตลาดก็น่าสนใจดีแหละ มั้งนะ <laughs> โอเคนี่ คือมันเป็นของตกแต่งอะแต่ที่ผมดูนะคือมันเป็นของตกแต่งทั้งหมดเลยพวกนี้เป็นบล็อกทั้งหมดนะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต อืม เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย ไปไปกันต่อดีกว่าฮะเดี๋ยวคลิปยาว โอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะนะนี่ โอเค อ่านี่ฮะโต๊ะเฮ้ยนั่งได้ไหมอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองกดนั่ง เฮ้ยนั่งไม่ได้ แอบเสียดายอ่ะ เนี่ยมันกดนั่งไม่ได้นะแอบเสียดายเหมือนกันตอนแรกผมคิดมันจะนั่งได้ซะอีก ต้องกดหมอบอะไรปะ หมอบหมอบหมอบไม่ได้อ่ะไม่ไม่ได้อ่ะนั่งไม่ได้ เออเอาเป็นว่านั้นก็น่าเสียดายสุดๆเหมือนกันนะ คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะนั่งได้ซะอีกอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกของตกแต่งละ ก็คือแบบของวางหน้าร้านอะไรทำนองนี้ฮะนี่เห็นไหม เป็นปลาย่างแล้วก็เนื้อหมูดิบอะไรอย่างเงี้ย ข้าว อ่านี่เห็นไหมก็เป็นพวกของตกแต่งหน้าร้านนะอันนี้แล้วก็เคลียร์ แล้วก็ต่อไปก็ยังเป็นของตกแต่งหน้าร้านอยู่จริงๆมันก็เป็นของตกแต่งหน้าร้านทั้งหมดเลยฮะเพราะว่ามันเป็นแอดออนตลาดดีนะของตกแต่งตลาดฮะ นี่ กะหล่ำพริกหยวก แอปเปิลอะไรเนี่ย บีทรูท อ่านี่ฮะประมาณนี้ แป๊บนึงเคลียร์ของหน่อย แล้วก็ต่อไปจะเป็นรถเข็นนะครับผม เอาไว้ตกแต่งเช่นกัน นี่ครับ เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะหยิบมากินอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะโอเค แล้วมีอะไรอีกอะ ไปกันต่อฮะ คลิปนี้ดูท่าน่าจะจบเร็วฮะ เนี่ยอันนี้เป็นตะกร้าเปล่านะแล้วก็เป็นตะกร้าใส่ ขนมปัง แครอท แล้วก็อันนี้อะไรอะ ขนมปังเหรอ โอเค แล้วก็เหมือนเป็นชั้นวางฮะนี่ชั้นวาง ชั้นวางเปล่าแล้วก็ เป็นพวกเหมือนชีสอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เราเอามาใส่ที่หลังไม่ได้นะถ้าสมมุติว่าไปคราฟชั้นวางเปล่ามามันก็คือชั้นวางเปล่าจริงๆนะฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเทสให้ดูฮะ ว่าถ้าเราเอาของไปใส่เนี่ยมันใส่ไม่ได้นะอืมเอาอะไรไปเทสดีอะ อ่ะข้าวแล้วกัน เห็นไหม เนี่ยผมกดคลิกใส่แล้วนะ ใส่ใส่ไม่ได้ฮะ ชั้นวางเปล่ามันก็คือชั้นวางเปล่าจริงๆเลย ประมาณนั้นครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแบบเหมือนเนื้อห้อยตามแผงอะ เนี่ย เคยเห็นแบบร้านหมูไหมฮะ ร้านหมูที่มันจะมีเนื้อหมูห้อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็น <laughs> มันเป็นเนื้อหมูห้อย เฮ้ยแต่ hitbox เขาทำโอเคนะเนี่ย ดูดิ เออ hitbox ทำโอเคอยู่ แต่ก็นั่นแหละ เสียดายตรงที่โต๊ะนั่งไม่ได้อะอย่างน้อยโต๊ะนั่งได้ก็ยังดีฮะ แต่ราคาก็อยู่ที่คนชอบแล้วกันนะ อาจจะมีคนชอบแบบแนวๆนี้ก็ได้อะแบบเอาไว้ตกแต่งตลาด อะไรทำนองนี้ฮะ โอเคผมสำหรับ แอดออน Market Build Set ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปกันได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย